นะครับที่กำลังจะเดินเข้ามาในบริเวณงานนะครับ
อ่าพาเด็กๆมาดูนกกันนะคะ เลิกเรียนแล้ว นี่ อะไรลูกไปดูดิ อันนี้นกอะไร ไป
อันนี้จากชัยนาท
โอเคโอเคไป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  นี่มี มีมีนี่ในไอซ์ด้วยมีควันด้วย
หนูจะไปดูตำบลเรา
เอาไปไปดูดิ พี่ยูเขาจะไปหาตำไปหาตำบลตัวเองนะคะทุกคนโยไปหาตำบลตัวเองดิ เอาไปดูดิไปดูซิทุกคนนี่นะคะนี่คือตำบล อะไรหางน้ำสาครสัพยา ห้วยกดโอ้ยห้วยกดน่ารักอ่ะนี่อุตภเปานะอุตภเปาเป็นนกอย่างนี้ โยโยหาเจอยัง มะขามเท่าวัดสิงห์ นี่ตลุกค่ะนี่ห้วยกดสวยมากเลยอ่ะ นี่ของห้วยกดนะจ๊ะสวย นี่ก็สวย นี่หันค่ะ เรายังตามหาตำบลเราไม่เจอเลยทุกคนนี่ท่าโบสถ์อันนี้อะไรที่ไหนเนี่ยสวยจังเลย นี่คือหงส์นะ ห้วยงู ฮะ
ไทยกระสัน
ไปดิป่ะ ยังเจอตำบลเรายัง
ไม่เจอเจอแต่
เนี่ยนี่ก็สวยเนี่ยนั่งตรงนี้ไหม
อะไรนะ
นี่อะไรนะบางโคดบางโคดสวยจริงๆอ่ะ อ่าบางโคดสวยอ่ะ อ่าเราไปดูใหม่เรายังไม่เจอเลยเที่ยงแท้ อ่าเลยเอาเลย
ที่จันทบุรี
อ่ะ นะหนึ่งสอง แช่ ยูอันนี้สวยนะดงคอน เรายังไม่เจอเที่ยงแท้เลยอยู่ไหนอะ
ด้วย
เที่ยงแท้อยู่ไหนยังไม่เห็นเลย ตำบลเราแล้วโย นี่ดูดิ นี่ โยเจอแล้วเนี่ยตำบลเรา นี่เห็นไหม
ก็สวยอยู่นิดนึง
เออ ไป
แม่ไป
ไม่สวยเลยเนาะเอาอะไรไปไหน
นกที่จะทำสำเร็จมาแขวน
เออนั่นแหละ โยว่าโยอย่าวิ่ง อย่าวิ่งอย่าวิ่ง มาโยมาลูกมา นี่นกนะคะขยับอยู่ เออมานี่ก่อน นี่อยู่สวยอันเนี้ย
โอ้
มาโมงนะคะนี่เด็กแสบเขาจะไปถ่ายกัน
มันเรียกได้สองอย่างคือนกพีเป็ด
อ๋อเหรอ อ่านกสายลุงใช่ไหมนี่มันขยับอยู่นี่นะ วายุเขาจะไปถ่ายกับอำเภอสรรบุรีนะจ๊ะอำเภอตัวเองเนี่ย ดูแล้วดูบรรยากาศนะ เรามาตรงนี้หุ่นฟางนกนี่ นี่ นี่ถ่ายรูปใหญ่แล้วนกบินบินบิน นกบินบิน
คือนกจาบปีกอ่อนสีทอง
มันคือนกอะไรลูก เหรอ นก มันคือ
นกจาบปีกอ่อนสีทอง
นกจาบปีกอ่อน
จาบไงที่เราเรียกกันตัวเล็ก
อ๋อ มันขยับอยู่เนี่ย
บรรยากาศท้ายคลิปเนาะเรามาถ่ายรูปเล่นกัน วายุวาโยเขาก็ถ่ายรูปไปเรื่อยๆนะจ๊ะ อันนี้ถ่ายไป ถ่ายกันไปทุกรูปเลย น้องเข้ามาแล้วน้องทำหน้าตาแบบเหมือนโดนบังคับการถ่ายรูปอะค่ะ ดู <laughs> แต่ละภาพ อะไรก็ไม่รู้ แต่ละรูปเนี่ยดูนะ อันนี้เป็นบรรยากาศนก เด็กๆเขาชอบไปดูนก แล้วเขาก็จะถ่ายรูปแชะแชะแชะเดินไปทั่ววิ่งไปทั่วปลดปล่อยพลังนะคะ นี่ถ่ายทุกรูปเลย ฝากติดตามช่องวายุวาโยด้วยนะคะ